เรามาทำความรู้จักกับธาตุเจ้าเรือนกันนะคะ ธาตุเจ้าเรือนจะแบ่งเป็นสองลักษณะ คือธาตุเจ้าเรือนเกิด เป็นไปตามวันเดือนปีเกิด ส่วนธาตุเจ้าเรือนปัจจุบันพิจารณาจากบุคคลลักษณะ อุปนิสัย และภาวะสุขภาพทางกายและใจ ธาตุเจ้าเรือนจะแบ่งเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับธาตุไฟกันนะคะ ธาตุไฟคือคนที่เกิดในเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม ลักษณะและรูปร่างของคนธาตุไฟนั้นมักจะขี้ร้อน ทนร้อนไม่ค่อยได้ กินเก่ง ขี้หงุดหงิด รูปร่างสมส่วน หัวล้าน ผมหงอกเร็ว เสียงดังค่ะ การควบคุมสุขภาพของคนธาตุไฟนั้น คือการทำงานของน้ำดี การควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย และการขับถ่ายค่ะ ส่วนการเจ็บป่วยที่พบมากในคนธาตุไฟนั้น คือท่อน้ำดีอุดตัน ตับอักเสบ เป็นต้นค่ะ สาเหตุที่ทำให้ธาตุไฟกำเริบ คือการรับประทานอาหารรสจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด เค็มจัด โมโห ดื่มแอลกอฮอล์ หรือโดนแดดร้อนนะคะ ส่วนการดูแลสุขภาพเพื่อลดธาตุไฟในร่างกาย ควรอยู่ในที่ร่ม อาบน้ำเย็น ขับถ่ายเป็นประจำ ควบคู่ไปกับการรับประทานอาหาร อาหารรสขม ฝาด หวาน